หวัดดีทอม ช่วงนี้เขามีกิจกรรมคริสต์มาสด้วยนะ นายอย่าลืมเล่นล่ะ เออกินมาเหรอ แล้วฉันต้องทำไงบ้างล่ะ ง่ายๆเลย เพียงแค่นายกดเข้าไปที่ต้นคริสต์มาส กดอวยพรวันคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆ จำกัด ห้า ครั้งต่อหนึ่งวัน กดรับของขวัญคริสต์มาสที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามา และตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงามตามที่ต้องการ สุดท้ายกดรับของขวัญที่ใต้ต้นคริสต์มาสเป็นประจำแบบนี้ทุกวัน แค่นี้นายก็มีความสุขได้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แต่ฉันไม่มีเพื่อนเลยนะเจอรี่ ไม่เป็นไร ถ้านายไม่มีเพื่อนนายสามารถสะสมกระดิ่งเพื่อซื้อของขวัญได้เองจากโหมดคลาสสิกและโหมดจัดอันดับ ราคาของขวัญก็อยู่ที่ สามสิบ กระดิ่งต่อกล่อง หรือถ้านายจะเติมเพชรซื้อก็ได้นะ เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ โอ้โห หนาวมากอ่ะ คือผมแบบมานั่งขดแบบแคสเกมอ่ะ คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะ <laughs> คือแบบอากาศเย็นจริงนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับนะ แล้วก็มีเรื่องของโควิดมาอีกแล้วนะครับ มันกลับมาอีกแล้วนะครับ น่าเป็นห่วงนะครับ ประเทศไทยครับ <laughs> หัวเราะเลยนะ หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรนะ คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะฮะนะ เออ อ่ะ มาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับ ผมตั้งใจจะมาสุ่มนะฮะ ร้านค้าพิเศษให้เพื่อนๆดูนะครับ คือผมพูดไปหลายคลิปแล้วไง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดูสักทีหนึ่งเนาะ
เช็ดขี้มูกแป๊บ
มาครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปจัดกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวสุ่มการ์ดน้ำยาตาม โอ้ย อะ เกลือมากครับ มือขว้างเอามาทำไม ผมไม่อยากได้ โอ้โหผมอยากได้ใบนี้นะครับ ได้กับใบนี้ทุกคน แล้วกดปุ๊บมันไปเลยนะครับนะ มันไม่มีการถงถามว่าเอ้ยคุณต้องการจะซื้อแน่นะอะไรอย่างงี้ ไม่ครับ กดซื้อปุ๊บไปเลยครับ เออ มาต่อเลยเด้ เอาเด้ เออละเอียดรอบคอบ เออ อ่ะ พอแล้วทุกคน พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวขอดูสิ วันต่อมาคืออะไร เออ ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะฮะ เราค่อยมาต่อกันนะครับ นะ โอเค ไป สุ่มการ์ดต่อเลยครับ รัวๆไปครับ ตอนนี้มีอยู่ หมื่นห้าพัน น้ำยาครับ ผมต้องการ โอ้ย ยังพูดไม่จบเอ็ดเข้ามาแล้วครับ เออ เพื่อนน้องสุนัขมาอยู่เดียวนะ เออลูกโจรเผาไหม้ ลูกโจรเผาไหม้ผมน่าจะใกล้เต็มแล้วว่ะทุกคน น่าจะเลเวลสามแล้วละมั้งนะฮะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับนะ รัวไปยาวไป ผมต้องการชาร์จพลังโจมตีเลเวลสามครับ ถ้าผมมีชาร์จพลังโจมตีเลเวลสามผมจะเล่นง่ายขึ้นมากเลยอ่ะ เออ คือตอนนี้สู้หนูไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากว่ามัน cooldown นานครับ ยี่สิบห้า วิฮะ กว่าจะขึ้นตาแดงอีกทีหนึ่งนะฮะนะ เออ หนูมันก็จะจุกไปอย่างนั้นแหละฮะ สู้ยากสู้ยากนะครับนะ ต้องได้สักเลเวลสามเนี่ย สิบห้า วิเนี่ย โอ้โห บันเทิงเลยฮะทุกคน มารัวไปเลย เอ ยมาว่ะมาว่ะ เออฮือโอ้ยโวนกอดคืออีกแล้ว <laughs> การนี้ไม่ได้ใช้ทุกคนมันของหนูนะครับนะมันไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นแมวเป็นหลักนะฮะเลยว่าไม่ค่อยดีนะ <laughs> พูดกันไว้ก่อนเดี๋ยวทัวร์ลงไม่ใช่เลย รู้มากเดี๋ยวทัวร์ลงเอ้ยมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่มันลูกรัก จี เอ็ม ชัดๆอะไรกันครับเนี่ยใบนี้นะโอ้ โอ้นี่อะไรครับเออจะออกทั้งทีมันต้อง S คน A ไม่ต้องแล้วมันต้อง S นะครับนะ โอ้น้ำยาหมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมเปิดสามใบเลยไงเออโอเค รัวไปครับ เฮ้ยเฮ้ยมันจะออกแค่นี้ไม่ได้นะ ทำไมมันเงียบจังเลยล่ะเฮ้ยอย่างเงียบสิครับหมดไปเยอะแล้วนะหมดไปเยอะแล้วเฮ้ยสงสัยผมต้องใช้สูตรเดิมอีกแล้วนะทุกคนคือสูตรสองใบนะครับสอง สาม หนึ่งนะครับนะอ่ะสองใบไปแบบนี้อันนี้เป็นสูตรผมนะครับทุกคนห้ามลอกเลียนแบบนะครับมันเปลืองน้ำยานะครับนะแล้วก็สามแบบนี้เออไป มาแล้วก็หนึ่งครับรอบนี้ได้แน่ทุกคนคอยดูนะ S มันจะออกมาบึ๊บเอาให้ S ไม่ออกครับเปิดอีกถุง S ออก เห็นไหมสูตรผมบอกแล้วอันนี้เป็นสูตรผมนะครับทุกคนน้ำลอกเลียนแบบนะครับมันเปลืองน้ำยาครับโอ้โหละเอียดรอบคอบมาว่ะทุกคนสวยสวยได้อยู่นะฮะนะเปิดสามใบเลยฮะกันไว้ไงเผื่อมันมี S มาอีกหนึ่งใบนะผมเคยเจอนะครับนะ เอส เอ เนี่ยอยู่ด้วยกันทุกคนโอเครัวไปนะครับตอนนี้เหลือสี่พันกว่าโอ้ยมาว่าชาร์จพลังโจมตีมาดิอ๋อเออโกงเล็บยาวไม่น่าจะออกใบนี้ไม่น่าจะมีทุกคนเชื่อไหมอาดูวะ <laughs> โคตรเกลือเลยโอ้อะไรวะเอ้ยกรงเล็บยาวนี้ตอนแรกๆที่ผมได้มาผมโคตรดีใจเลยนะคือตอนแรกเล่นไม่เป็นไงผมว่าเอาแล้วการระดับเอ็มต้องโหดนะครับนะคืออ่านความสามารถแล้วก็ยังงงๆอยู่ฮะแต่ก็ใส่นะฮะนะใส่ใช้ไปสักพักหนึ่งพอเล่นเป็นเท่านั้นแหละการแม่งโคตรเค็มเลยครับ <laughs> เกลือหนักมากอ่ะเออ โอเคผมน่าจะหมดแล้วฮะทุกคนวันนี้น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่านะครับนะอย่าพึ่งทุกการกระทำย่อมมีหวังเสมอครับพันแปดก็ต้องมี S อ่ะผมบอกเลยเอออืมสามร้อยห้าสิบก็ได้เสียวทุกคน S มาดิ S มาดิเพื่อนน้ำยาจะหมดแล้วนะน้ำยาจะหมดแล้วนะครับอืมมา ใบสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับมาอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วไม่โอ้ สุดท้ายจริงๆว่ะทุกคน S ออกว่ะ S ออกเออน้ำยาหมดครับโอเคผมก็ต้องขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปฟาร์มน้ำยาแป๊บหนึ่งแล้วเจอกันบาย